โรคระบาดเนี่ยมันเป็นอย่างไรเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าอันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันเพราะเหตุมันเกิดขึ้นที่ตุรกีแล้ว
อืม ครับ ความไม่รู้ของคนใช่ไหมฮะ
คุณเห็นข่าววันนี้ไหมครับ
ที่ตุรกีวันนี้น่าตกใจมาก
ใช่ครับครับ
มีรายงานข่าวว่าชาวตุรกีกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับใช้เอทิลเอทิลแอลกอฮอล์บริสุทธิ์ ซึ่งมีปริมาณแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์สูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเช็ดถูร่างกายก่อนที่จะดื่มเข้าไปด้วย เนื่องจากเขาไปเข้าใจว่ามันจะสามารถช่วยฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สามสิบ ราย ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกกว่า ยี่สิบ ราย ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าแม้เอทานอลแอลกอฮอล์หรือเอทิลแอลกอฮอล์จะสามารถบริโภคได้ แต่ถ้ามีปริมาณแอลกอฮอล์ที่เข้มข้นสูงมากกว่าที่พบในเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั่วไป อาจทำให้เกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ และเตือนว่าแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อทำได้เพียงแค่ภายนอกร่างกายเท่านั้นนะครับ การรับประทานแอลกอฮอล์ไม่สามารถฆ่าเชื้อได้แต่อย่างใด ยอดผู้ติดเชื้อในตุรกีตอนนี้ สามพันหกร้อยยี่สิบเก้า คน อยู่อันดับ สิบห้า ของโลก มียอดผู้เสียชีวิต เจ็ดสิบห้า ราย รักษาหาย ยี่สิบหก รายครับ
ประเด็นที่ จะต้องพิจารณามีอยู่สองสามประเด็น
ครับ
แหมผมพูดอย่างกับคำพิพากษาศาลเลยประเด็นที่จะพิจารณา
หลังจากไต่สวนแล้ว
<laughs> หนึ่ง เขาเข้าใจถูกเพียงส่วนเดียว ก็คือว่าเอทิลแอลกอฮอล์
เป็นแอลกอฮอล์ที่กินได้
ชื่อมันขึ้นต้นด้วยตัว
อืม
เออมันมาจากตัว E ก็เหมือน eat
ครับ อ่า
eatable
eatable <laughs> ครับ
กินได้ แต่ถ้าเมทิลแอลกอฮอล์เนี่ยอย่าได้กินเด็ดขาดมันตายเด็ดขาดทันทีเลย
ไม่อ่า ครับ
ตกลงอะไรอันที่หนึ่งเขาหยิบแอลกอฮอล์ประเภทถูก
ครับ
แต่อันที่สองเขาบอกแอลกอฮอล์มันฆ่าเชื้อโควิด
อืม
สิบเก้า
ครับ
เขาเข้าใจเพียงแค่นี้ซึ่ง ไม่ถูกต้อง
อืม
เพราะจริงๆแล้วเขาน่าจะเข้าใจว่าไอ้เชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยมันโดนแอลกอฮอล์แล้วมันตายเพราะเหตุใด และขณะเดียวกันถ้ากินเข้าไปถ้าโควิด สิบเก้า มันอยู่ในกระเพาะ มันตายด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว
ฮะ <laughs> เจอกรดในกระเพาะเข้าไป
เพราะในกระเพาะมันมีกรด
ครับ
เวลาเรากินแอลกอฮอล์เนี่ยมันเข้าไปในกระเพาะมันจะไปฆ่า ได้ยังไงในเมื่อมันมันตายของมันอยู่แล้วมันเชื้อในกระเพาะมันไม่มี
ครับ
แต่ที่เขาบอกว่ามันจะเข้าทางปากและเข้าทางจมูกเนี่ยเขาต้องเข้าใจว่า ไอ้โควิด สิบเก้า เนี่ยมันไปหลบอยู่ที่คอหอย
อืม
แถวแถวคอหอยเนี่ยนะครับมันข้างในนะครับมันจะไปหลบอยู่ข้างใน
ครับ
เสร็จแล้วถ้าตัวไหนก็ตามเชื้อโรคตัวไหนก็ตาม มันหลุดเข้าไปในกระเพาะมันตาย แต่ถ้ามันพลัดเข้าไปอยู่ในหลอดลมมันจะค่อยๆเข้าไปเข้าไปเข้าไปถึงปอด และตัวไอตัวไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย มันจะไปฝังในเนื้อของปอดแล้วไปแบ่งตัว เมื่อไปฝังแล้วในเนื้อของปอด เพราะฉะนั้นถ้าเขาเข้าใจประเด็นนี้ ปัญหาในเรื่องของการที่จะไปกินเอทิลแอลกอฮอล์ มันจะไม่กินเพราะว่ารู้ว่าในในกระเพาะเนี่ยเวลาคุณกินคุณลงกระเพาะไม่ได้ลงปอด
อืม
ปัญหาถัดไปที่ต้องพิจารณาก็คือว่า ไอ้ตัวโคโรนาไวรัสเนี่ย หรือโควิด สิบเก้า เนี่ย ทำไมมันถึงถูกแอลกอฮอล์ฆ่าได้ ก็เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับ ที่ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันไปสลาย โปรตีนเอ้ยมันไปสลายไขมันที่อยู่รอบๆโปรตีนของโคโรนาไวรัส เพราะ เพราะว่าอย่างนี้ ไอ้ตัวแอลกอฮอล์เนี่ยคุณจิตรกรลองเอามาลูบที่มือแล้วคุณรู้สึกไง
มันทำให้ผิวแห้ง
คุณรู้สึกไงเวลา
มันทำให้ผิวเราแห้งอะ
ความรู้สึกมันเย็นหรือมันร้อน
มันเย็นอยู่แวบหนึ่งฮะ
มันเย็นหรือมันร้อน อ่าทำไมมันถึงเย็นแวบหนึ่งต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน
ครับ
ที่มันเย็นแวบหนึ่งก็เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันไปไล่น้ำในมือ น้ำที่อยู่ในมือเนี่ยมันจะระเหิดไปอย่างรวดเร็วมันจะเอาความร้อนออกไปรวดเร็ว
ครับ
เราก็เลยเกิดความเย็นแวบขึ้นมา
อืม มันระเหยครับ
เพราะฉะนั้นพอแอลกอฮอล์มันระเหย พอแอลกอฮอล์ไปเจอ
อืม
โคโรนาไวรัสหรือโควิด สิบเก้า เนี่ย แล้วมันก็เลย เอาน้ำที่อยู่ในตัวของโควิด สิบเก้า เนี่ยระเหิดเหยออกมาอย่างรวดเร็ว
อืม
ตัวมันเลยตาย
ระเหยฮะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
เออไม่ใช่ระเหิดระเหย
<laughs> ระเหิดคือของแข็งกลายเป็นไอ เรียกว่าระเหิด เช่นลูกเหม็น
อ่าอันนี้จะเป็นระเหยออก
อืม ระเหยฮะ ของเหลวกลายเป็นไอ
น้ำมันจะระเหยออกไป
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวไอ้โควิด สิบเก้า มันเลยตาย
อืม
แต่คราวนี้ทำไมเอาแอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ ทำไมต้องเอา เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คุณรู้ไหมจิตรกร
ทำไมฮะ
เพราะถ้าเจ็ดถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นถูกมือปั๊บเนี่ย มันละมันระเหยรวดเร็วหายไปเลย
อืม
โดยที่ยังไม่ซึมเข้าไปในน้ำที่อยู่ในมือเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ซึมลงไปในโคโรนาไวรัส
อ๋อ ครับ
มันต้องมีน้ำเป็นส่วนผสมเพราะฉะนั้นเขาเหมาะสมที่สุดคือ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ให้มันมีน้ำมีส่วนผสม
ครับ
ทำให้มันปฏิกิริยาช้านิดนึงมันได้ซึมเข้าไปในตัวไอ้โคโรนาไวรัส
ครับ
เสร็จแล้วพอมัน
พอมันระเหยไอ้โคโรนาก็ตาย
ระเหยออกมา มันก็ตาย นั่นแหละครับ ถ้าเข้าใจตรงนี้เนี่ยจะได้ไม่ต้องไปกินมัน ไอ้ตัวแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์เนี่ยกินได้ ถ้าสามสิบห้า
ครับ
ดีกรี สี่สิบ ดีกรีสี่สิบห้า
อืม
ดีกรี อันนี้กินได้
ครับ
แต่ถ้าคุณไปเจอแอลกอฮอล์ แปดสิบ เก้าสิบ ดีกรี แล้วคุณกินเข้าไปนะ มันก็มันก็ตายครับเพราะฉะนั้นเอาละอันนี้ก็เป็นประเด็น
ตายอะครับ ครับ